หมอดูทัก เปิดดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธุรกิจใดมาแรงสุดๆครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการหมอดูทัก โดยผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ กลับมาพบกันรอบนี้กับเรื่องเด่นๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะครับ ธุรกิจใดที่จะมาแรงแซงทางโค้งเด่นสุดๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่าแรงนะครับ สวนกระแสกันเลยทีเดียวนะ แน่นอนครับ หลายๆท่านก็มีการพัก มีการเว้นระยะนะครับ หรือว่าอาชีพที่คุณทำเนี่ยอาจจะรู้สึก drop ๆไปในช่วงที่ผ่านมา แต่ปีนี้ครับจะมีอาชีพมีธุรกิจที่มาแรงกว่าชาวบ้านเขานะครับ วันนี้อาจารย์ได้คัดมา สาม ธุรกิจที่เด่นๆนะครับ ข้อแรกนะครับ ด้วยอิทธิพลของดวงดาวดาวอาทิตย์นะครับ ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดหมายถึงชัยชนะนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจแรกที่อาจารย์จะพูดถึงคือธุรกิจด้าน ไอ ที คอมพิวเตอร์นะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับ ไอ ที คอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์นะครับ จะมีการขยับขยายตัวอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ ด้วยสภาวะต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นอีกมากมายนะครับ แล้วจะเป็นนวัตกรรมที่เราเองอาจจะไม่เคยนึกมาก่อนว่าจะมีเทคโนโลยีแบบนี้มาให้กับคนไทยได้ใช้ ไม่เพียงเฉพาะในประเทศไทยนะครับ จะเป็นนวัตกรรมที่สั่นสะเทือนนะไปยังต่างประเทศด้วยนะครับ หรือว่าทั่วโลกก็จะได้ใช้เทคโนโลยีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเรื่อง ไอ ที คอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที ต่างๆ รับรองว่าธุรกิจนี้มาแรงแน่ๆนะครับ ธุรกิจที่สองนะครับ ที่อาจารย์จะพูดถึงก็คือธุรกิจด้านอาหารที่เป็นออนไลน์นะครับ หรือว่า Food Delivery นั่นเอง หลายๆท่านก็คงจะมีความคุ้นเคยนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมากับเรื่องของ Food Delivery แต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าจะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะมีการที่เรียกว่ามีการเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้านะครับ หรือว่าร้านค้าที่เป็นแบบ Delivery จะเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงธุรกิจอาหารที่เป็นลักษณะแช่แข็งนะครับ เนื่องจากดาวอาหารของดวงเมืองเนี่ยนะครับ ก็คือดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งวินาศของดวงเมือง หมายถึงนะครับ วินาศนั้นแปลว่าการผลัดเปลี่ยนการเดินทาง เปรียบเสมือน Food Delivery นะครับ แล้วก็วินาศก็คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นั่นก็คืออาหารที่มันไม่สดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวดวงนี้ค่อนข้างมีคุณภาพมาก มีกำลังมากนะครับ ตามรอบวงโคจรของดวงดาว ใครที่กำลังจับธุรกิจอาหารหรือคิดจะเรียนในเรื่องของอาหารนะครับ อาจจะเน้นในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับอาหารที่เป็นแบบแช่แข็ง หรือว่าสามารถเก็บเอาไว้ได้นานๆนะครับ รับรองว่าธุรกิจนี้ไปได้ดีแน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับธุรกิจอย่างที่สามอย่างสุดท้ายนี่เป็นอะไรที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับนั่นคือธุรกิจการสื่อสารนะครับแล้วก็การโฆษณานั่นเองเกี่ยวกับระบบ Marketing ต่างๆนะครับระบบ Marketing หรือว่าโฆษณาต่างๆจะมีการขยายตัวมากโดยเฉพาะถ้าเป็นโฆษณานะครับที่ผสานกับช่องทางออนไลน์นั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าโฆษณาต่างๆเข้าไปแทรกซึมทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับในวิดีโอคอนเทนต์ก็จะมีเรื่องของโฆษณานั้นเข้าไปแทรกซึมค่อนข้างมากและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของสื่อนะครับเกี่ยวกับการโฆษณานั้นจะมีแรงกำลังมีความเข้มแข็งอย่างมากเลยนะครับมีการขยับขยายอย่างแน่นอนครับถ้าใครน้องๆหนูๆที่อยากจะเรียนในเรื่องของสื่อสารสนเทศหรือโฆษณานะครับสามารถที่จะลงมือได้เลยเต็มที่รับรองว่าเฮงดังปังรวยแน่นอนครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับธุรกิจที่จะมาแรงนะครับสามธุรกิจที่อาจารย์คัดเลือกมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับรายการหมอดูทักนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ